เป็นอีกสองคนบันเทิงที่ต้อง cancel ทัวร์คอนเสิร์ตเนื่องจากปัญหาน้ำท่วมค่ะ กระรอกน้อยอ๊อฟ ศุภณัฐและเจ้าหญิงบอสโนวาลุลากัญญารัตน์ที่เข้าใจถึงสถานการณ์ดี ก็เลยถือโอกาสเอาเวลาว่างที่มีอยู่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยซะเลย
อัลบั้มอ๊อฟเพิ่งจะออกนะฮะ แล้วก็ไปโปรโมทมาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่กำลังจะมีคิวคอนเสิร์ตก็มีหลาย ๆ งานที่ต้อง cancel ออกไปฮะ แต่ยังไงมันก็ต้อง cancel น่ะ ช่วงเวลาแบบนี้ใครจะไปรื่นเริงได้จริงไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยในถึงเวลานี้เนี่ยเรามาช่วยการกุศลดีกว่า ตอนนี้อ๊อฟก็รับมาหลายงานแล้วแบบการกุศลไปลงพื้นที่ก็มีไปช่วยทุกจังหวัดมาแล้วในภาคกลางนะฮะ
สำหรับลูลาเองน่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเพราะว่าโชว์ก็จะถูก cancel เยอะเพราะว่าผู้จัดเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของคนชม เป็นห่วงเรื่องของศิลปิน หรือว่า คนจัดงานเองเนี่ยก็กังวลว่าจะเกิดผลกระทบทำให้ใครหลายคนลำบากก็เลยต้อง cancel ไป เราพยายามจะช่วยให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นช่วยบริจาคหรือไปช่วยร้องเพลง หรือไปช่วยรับโทรศัพท์ อะไรที่เราทำได้เราจะพยายามทำให้เต็มที่แต่ว่าเราจะคอยดูข่าวของคนต่างจังหวัด เพราะว่า มันท่วมมิดบ้านอ่ะ แล้วเราไม่มีบ้านอยู่อ่ะ คิดว่าเป็นเราอะไรเงี้ย เพราะว่าปีเมื่อ 2526อะค่ะ ที่บ้านก็น้ำท่วม ก็จำได้ตอนนั้นแค่3 ขวบแต่จำได้ว่ามันแบบมันลำบากจริง ๆ
นอกจากแรงกายแรงใจนะครับที่ส่งไปไม่ขาดแล้วเนี่ยศิลปินทั้งหลายไม่ใช่แค่ลุลาแล้วก็อ๊อฟนะครับก็พยายามให้ไปมอบความบันเทิงครับเพื่อหวังให้เสียงเพลงของพวกเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยมีรอยยิ้มมากขึ้นนะครับ